สวยดูแพงมาก ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็อยากจะสวยแบบปอยตรีชฎา กุมมือสามีร่วมพิธีมงคล ตามคอนเซปต์น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ หลังขึ้นแท่นสะใภ้ตระกูลหงษ์หยก บอกเลยรักนี้หวานฉ่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ล่าสุดที่ทั้งสองได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่สำคัญ อย่างการกล่าวอวยพรแด่คู่บ่าวสาวในพิธีวิวาห์บาบาครั้งที่ 11 ซึ่งเป็นประเพณีแต่งงานของชาวภูเก็ตเชื้อสายจีนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี อีกทั้งก็ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวภูเก็ตอีกด้วย จัดโดยทางสมาคมเพอรานาการประเทศไทย นอกจากที่จะได้รับเกียรติในงานสำคัญแล้ว ณ จุดนี้หลายคนก็ยังคงอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในความงดงามของนักแสดงสาวคนนี้ ที่มาในลุคสวยละมุนตั้งแต่ตอนแต่งหน้าศีรษะจรดปลายเท้า จนต้องให้คำนิยามเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสไตล์น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ สง่างามลงตัวที่แท้จริง ยืนเคียงข้างสามีกุมมือสุดหวานเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยกเพราะนอกจากจะสวยหล่อทั้งคู่แล้วชีวิตหลังแต่งงานของปอยก็ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ คุณสามีดูแลดีดุจดั่งเจ้าหญิงทำสาวๆทั้งประเทศยังอดแซวไม่ได้เลยว่าอยากจะเกิดเป็นพี่ปอยซะเหลือเกิน แม้ว่าจะหวานแบบเงียบๆไม่หวือหวาแต่ความหวานก็ไม่แพ้ใคร ภาพออกมาแต่ละครั้งก็ทำเอาคนโสดแทบไม่มีที่ยืนแล้วจ้า
พอปอยเห็นพี่โอ๊คปุ๊บเนี่ยปอยรู้เลยว่า พี่โอ๊คเป็นคนที่พูดกับปอยเนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆคำที่เขาพูดกับปอยเนี่ยเป็นคำที่ถ้าเป็นคนอื่นพูดปอยจะต้องรู้สึก sensitive แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่พี่โอ๊คพูดเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็ทำให้ปอยรู้สึกว่าคนคนนี้คือคำตอบของชีวิต
เวลาออกงานคู่กับสามีอย่างพี่โอ๊คบรรลุหงษ์หยกที่สาวปอยนั้นเปลี่ยนมาใช้นามสกุลนี้แล้ว ต้องบอกเลยว่าสวยแพงดู smart มาก อย่างในงานอีเวนต์ระดับโลกของแบรนด์สุด luxury อย่าง Cartier ที่จัดขึ้นในประเทศออสเตรเลีย มีการเดินพรมแดงระดับโลก เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นแล้วต้องร้องว้าว ตะลึงไปกับความสวยความหล่อชนิดที่ว่าเทให้ทั้งใจไปเลย จนหลายคนต้องยกให้เป็นที่หนึ่งในสาวสองที่สวยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เวลาออกงานที่แม้ว่าจะน้อยชิ้นแต่ออร่าก็พุ่งตลอด เพราะด้วยบุคลิกที่ดูสวยแพง วางตัวดี น้ำเสียงและกิริยาท่าทางที่เรียบร้อย และก็ยังพูดจาไพเราะน่าฟัง ที่สำคัญเธอคนนี้เป็นคนที่ไม่ติดหรูติดแบรนด์เนม แถมยังพูดได้หลายภาษาที่ต้องบอกเลยว่าน้ำเสียงชัดเป๊ะ โชว์ทักษะการพูดภาษาอังกฤษและจีนได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญมาก นอกจากนี้เธอยังพูดภาษาใต้ได้น่ารักมากเลยจริงๆเพราะพื้นเพของสาวปอยนั้นเป็นคนใต้นั่นเอง
Interview in English I was so nervous.
อ่าฮะ 在听春扎假到来姐姐。
ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวอย่างเดียวเพื่อนฝูงที่อยู่ที่ภูเก็ตกับ
เป็นสาวสองที่มีความสามารถเก่งครบในทุกด้าน ทั้งเรื่องของการเรียนรู้ที่มุ่งมั่นที่จะได้เป็นด็อกเตอร์ โดยเธอได้เปิดเผยเหตุผลในการเรียนรู้ว่าความรู้นั้นจะติดตัวเราไปตลอดสำหรับสาวปอยตรีชฎากับการพัฒนาความสวยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรียกได้ว่าความสวยของสาวข้ามเพศอย่างสาวปอยนั้นเป็นที่ประจักษ์และยอมรับไปทั่วโลกจริงๆ ตั้งแต่ที่เธอนั้นได้รับตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สในปี 2004 จากนั้นเธอก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนในโรงละครทิฟฟานี่พัทยา จนได้รับตำแหน่งชนะเลิศ นับเป็นสิ่งการันตีว่าเธอคือสาวข้ามเพศที่สวยที่สุด จนเธอได้รับโอกาสในวงการบันเทิงมากมาย และก็ยังได้รับโอกาสในการโกอินเตอร์ที่ต่างประเทศอีกด้วย โดยเธอนั้นเปิดเผยว่าภูมิใจที่ได้เป็นสาวข้ามเพศ เพราะถ้าหากไม่มีจุดเด่นตรงนี้ เธอก็คงอาจจะไม่ได้มาถึงจุดนี้ก็ได้ นอกจากความสวยที่สวนทางกับอายุแล้วกับความรักของเธอก็แฮปปี้สุด และถ้าหากใครที่ได้ติดตามสาวปอยก็จะเห็นได้ว่าเธอนั้นสวยแบบนี้ไม่เปลี่ยนเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องความรักสวยรักงามของปอยนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียว โดยเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอเองก็ไม่ได้อยากมาเป็นผู้หญิง แต่คิดว่าเธอเกิดมาเป็นผู้หญิง ตอนอายุประมาณ 3 ขวบ เธอก็เริ่มแต่งหน้าแล้ว ตอนที่เข้าไปในห้องของคุณแม่เอาแป้งคุณแม่มาทา จนคุณแม่ดุว่าทำไม่ได้นะ เพราะว่าแป้งมีไว้ให้ผู้หญิงทา และเธอก็เลยตอบกลับไปว่าจริงเหรอคะ หนูคิดว่าหนูเป็นผู้หญิง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณแม่ก็พยายามเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถูกต้อง พร้อมกับมีคุณพ่อที่สนับสนุนเธอนับตั้งแต่นั้น โดยที่ทั้งครอบครัวออกมาเปิดใจซึ่งกันและกัน คุณแม่บอกว่าถ้าอยากจะเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงจริงๆ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ในโลกนี้เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองจนมีความสวยในแบบที่หลายต่อหลายคนนั้นอิจฉา สมแล้วที่สาวปอยนั้นมีดีกรีเป็นถึงสาวประเภท 2 ที่สวยระดับโลกกันเลยทีเดียว